สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube Bigglive นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวมือถือจากทาง Redmi นะครับ กับรุ่น Redmi Note 13 นั่นเอง โดยคลิปแรกนะครับสำหรับในตอนนี้คือจะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับกับ Redmi Note 13 ธรรมดานี่แหละ ไม่ต้องมีชื่ออื่นนะครับ กับรุ่น 4G แบบนี้มาดูกันว่าคุณสมบัติจะเป็นอย่างไรนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาเปิดกล่องกันนะครับสำหรับเครื่องแรกนะครับก็คือ Redmi Note 13 นั่นเองครับ ก็เดี๋ยวเราจะรีวิวเรียงตามราคานะครับ ตั้งแต่ถูกยันแพงสำหรับในซีรีส์ Note 13 รอบนี้ของ Redmi นะครับ มีทั้งหมดแค่ 3 รุ่นนะครับ ก็คือ Redmi Note 13 Redmi Note 13 5G และ Redmi Note 13 Pro Plus 5G นะครับ โดยข้างในก็จะมีเข็มจิ้มซิมแบบนี้ คู่มือมีมาให้นะครับ แล้วก็ตัวเคสนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เองเคสจะเป็นสีดำนะครับ ก็จะเป็นสีที่ match กับเครื่องไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้คือข้างในกล่องมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เครื่องสีขาวนะครับ แล้วก็ข้างในนะครับ จะมีอะไรมาให้ นี่ยังให้อะแดปเตอร์อยู่นะครับกำลัง 33 วัตต์ แล้วก็มีสาย USB Type C นะครับ to A ก็เจ้าตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ก็สามารถที่จะชาร์จเครื่องได้ค่อนข้างรวดเร็วอยู่เหมือนกัน โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของรูปร่างหน้าตากันต่อเลยดีกว่านะครับสำหรับ Redmi Note 13 ตัวนี้ครับ สำหรับในเรื่องของดีไซน์นะครับ ในตัว Redmi Note 13 นะครับ ก็จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.6 นิ้วนะครับ แล้วก็มีความละเอียดอยู่ที่ระดับ Full HD ครับ Refresh Rate นะครับ ตกใจอยู่นะครับ 120 Hz ครับ ความสว่างอยู่ที่ 1,800 นิต ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็มีการติดตั้งกล้องด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับ กล้องด้านหน้านั้นน่ะก็ยังคงมีความละเอียดนะครับ ส่วนกล้องนะครับก็จะมีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัว Redmi Note 13 5G สเปคก็จะคล้ายๆกันอย่างนี้นั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัวด้านข้างนะครับ ด้านข้างของตัวเครื่องฝั่งซ้ายจะไม่มีอะไรเลยนะฮะ แต่ฝั่งนี้สามารถตั้งได้นะ แล้วก็ด้านบนนะครับก็จะมีนี่ครับเป็นช่องเสียบหูฟังนะครับ มีลำโพงมาให้ มี IR Blaster แล้วก็มีตัวของ ไมโครโฟนนะครับ IR Blaster หลายคนงงว่าเอามาทำอะไรนะครับ ก็คือมันคืออินฟราเรดเอามายิงไว้สำหรับ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจหยิบรีโมทแล้วมีรีโมทหลายอันครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีปุ่ม power นะครับ power อยู่ตรง ด้านซ้ายมือนะครับ ส่วน power ตัวนี้นะครับเป็นการ volume up volume down หรือว่าเป็นการเพิ่มลดเสียง capture หน้าจอก็คือ 2 ปุ่มนี้หรือจะใช้วิธีการปัดหน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะตัวนี้ระบบสแกนลายนิ้วมือเป็นอยู่ในหน้าจอนะครับ ก็เลยทำให้ปุ่มนั้นดูหนาหน่อย มาถึงทางด้านล่างนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีนี่ครับเป็นช่องใส่ซิม ช่องใส่ซิมตรงนี้นะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มนะครับ ซิมได้ 1 อัน แล้วก็ micro SD หรือซิมนะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นช่องแบบนี้ เพราะว่ามันมีขนาดที่เล็กและความใสที่มันแน่นกว่านั่นเองครับ แต่ก็เริ่มเห็นกับมือถือหลาย ๆ ค่ายมาเริ่มใช้ถาดใส่ซิมแบบนี้ครับ นอกจากนี้ก็จะมี USB Type C มีลำโพงมาให้ แล้วก็ไมโครโฟนนะครับ มีมาให้จุดนี้ และด้านหลังครับ ด้านหลังตรงนี้เป็นผิว matte นะครับ ไม่ได้ติดฟิล์มนะครับ แต่มัน matte จริง ๆ คือมันด้านนะครับ โดยมีตัวกล้องนะครับ ประกอบไปด้วย 3 ตัวด้วยกันนะครับ แต่ผมค่อนข้างชอบสีแบบนี้เหมือนกัน อ่ะ เราไปดูสเปคกล้องกันดีกว่าครับ สเปคกล้องมันจะเป็นอย่างไร สำหรับกล้องนะครับ ตัวหลักจะมีความละเอียดอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวที่2นะครับเป็นในมุมกว้าง Ultra Wide นะครับ อยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลครับ ตัวที่3นะครับก็คือเลนส์เป็น macro นะครับ 2 ล้านพิกเซลครับ แล้วก็มี LED flash มาให้ 1 ดวงนั่นเองครับ รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดนะครับอยู่ที่ 1080p ครับสำหรับตัวเลขน้ำหนักของตัวเครื่องผมได้แปะไว้ข้างๆนะครับ ก็พบว่าตัวเครื่องนั้นนะมีน้ำหนักที่ดี แล้วก็ถือได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นการจับแบบนี้เนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะฮะสำหรับในตัวของ Redmi Note 13 ครับ ระบบปฏิบัติการนะครับ วันนี้พูดถึงมือถือตัวที่เราได้รับมารีวิวตอนนี้ยังไม่ใช่ Hyper OS นะครับ ยังเป็นMIUI เวอร์ชัน14 Android 13 อยู่นะครับ คาดว่าจะได้ไปต่อแต่ต้องรอหน่อยนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะมีเรื่องของการทำงานต่างๆ ที่เรียกได้ว่า ยังคงมีเอกลักษณ์ของมันอยู่นะครับ โฆษณาก็ยังขึ้นนิดนึงนะครับ ดังนั้นเนี่ยโฆษณาทั้งหมดจะหายไปในตัวของ Hyper OS นะครับ ใครที่รอก็คือต้องรอไปก่อนนะครับ แต่ว่าเรื่องของลูกเล่นต่างๆ นั้นก็ยังคงแบบครบเครื่องครบครันตามสไตล์ของ Xiaomi นะครับมือถือ Xiaomi ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองครับ ก็สามารถที่จะดู notification สามารถที่จะดูเรื่องของตัวQuick Setting นะครับ ได้ค่อนข้างง่ายอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยมือถือตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มีการตั้งค่าที่โอเคนะครับ แล้วก็ความจำนั้นถือว่าเยอะพอสมควรเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านๆมานะครับ นี่คือมือถือเริ่มต้นของตระกูลนี้ที่เรียกว่าผมว่าคุ้มนะครับสำหรับคนที่อยากได้มือถือที่เน้นเรื่องของ ความจำและเรื่องของการอัปเดตนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ไปได้ไกลแล้วนะครับ โอเค ฟีเจอร์ก็จบประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของกล้องกัน สำหรับในตัวกล้องนะครับ กล้องก็จะมีความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซล รองรับการซูมภาพนิ่งนะครับ 10 เท่านะครับ แล้วก็วิดีโออยู่ที่ 6 เท่า แต่ว่าวิดีโอนั้นนะจะต้องมีการ stop 2 ช่วงก็คือเลนส์ตัว Ultra Wide และก็เลนส์ตัวหลักนะครับ โดยที่เนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดกดเปลี่ยนจากตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยบอกแล้วว่ามันถ่ายได้แค่นี้จริงๆ แล้วก็มันถ่าย macro ได้นะครับวิดีโอ แล้วก็สามารถกำหนดอัตราสัดส่วนได้นะครับ แล้วก็มี 108 ล้านโหมดอยู่ตรงนี้นะครับ ถ่ายสแกนเอกสารได้ด้วย แล้วนอกจากนี้นะครับ ยังถ่ายภาพบุคคล แล้วก็มีค่า f ต่างๆนะครับ มีมาให้พร้อมกับ ฟิลเตอร์นะครับ แต่ฟิลเตอร์นั้นน่ะในโหมดบุคคลน่ะมันจะไม่มีให้เลือกครับ มีโหมดกลางคืนนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะ นี่คือรุ่นเริ่มต้นรุ่นมาตรฐานนะครับ ถ้ารุ่นที่จะ รีวิวให้ดูหลังจากนี้ก็จะมีอะไร คือมันจะมีหมดนะครับ ลายน้ำก็ใส่ได้ แล้วก็จะมีนี่ครับ มีโหมด Pro ปรับได้เยอะนะครับ ปรับได้เยอะกว่าคู่แข่ง แล้วก็ในเรื่องของโหมดอื่นๆนะครับ ก็จะมีโหมด slow motion เคลื่อนไหวเร็วพาโนรามานะครับ ก็เรียกว่าโหมดกล้องเยอะมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกับฟีเจอร์ของกล้องหน้ากันดีกว่านะครับ กล้องหน้าของ Redmi Note 13 และ Note 13 5G นั้นนะเราจะใช้วิดีโอเดียวกันนะครับ ดังนั้นเราก็จะพูดว่า Redmi Note 13 Series หรือ Redmi Note 13 กับ Note 13 5G นะครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ
สำหรับกล้องหน้าของ Redmi Note 13 นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยโหมดต่างๆนะครับหนึ่งมันจะเป็นโหมดวิดีโอสามารถที่จะกดตรงนี้ได้ แล้วก็2นะครับ เป็นนี่ครับ เป็นภาพนิ่งก็สามารถที่จะถ่ายในอัตราส่วนต่างๆได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถใช้ปรับเซลฟี่รวมถึงตั้งเวลาจับได้ แล้วก็รวมไปถึงใส่เวลานะครับ นี่ให้ดูว่ามันใส่ได้ค่อนข้างเยอะ แล้วที่สำคัญนะครับ ยังสามารถละลายหลังได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็เรียกว่าโหมดของมันค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ว่าทั้งตัวของ Redmi Note 13 และ Note 13 5G จะไม่สามารถถ่ายโหมดกลางคืนด้วยกล้องหน้าได้นะครับ โอเคสำหรับในตัวนี้นะครับ ฟีเจอร์ก็ครบแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างภาพกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นอย่างไรกันครับ สำหรับในเรื่องของการซูมนะครับ เราจะเริ่มจากระยะ 0.6 นะครับ มันจะซูมได้นะครับ นี่ระยะ 1 นะครับ เปลี่ยนเลนส์นะครับ แล้วก็จบที่ 2 เท่าครับ แต่ถ้าอยากซูมได้เยอะนะครับ ก็ต้องใช้ระยะที่ 1 ครับ มันจะสามารถที่จะซูมได้สูงสุดอยู่ที่ระยะที่ 10 นะครับ นี่ให้ดูนะครับว่าตอนนี้
โอกาส แต่เธอ ไม่ เจอ
อันนี้นะครับเป็นการทดลองในการถ่ายวิดีโอนะครับด้วย Redmi Note 13 นะครับจากรุ่นปกติเป็นรุ่น 4G นะครับสิ่งที่ออกมาก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับก็เรียกว่าภาพของมันก็ถือว่าใช้งานได้ แต่ว่าอาจจะติดเขียวๆโดยเฉพาะทางด้านหลังด้านนี้นะครับ
อันนี้นะครับก็คือ Redmi Note 13 ธรรมดานะครับ ในสภาพแสงน้อยครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เองสมมติว่าเราถ่ายที่แสงน้อย หลายคนก็บอกว่าเอ้ยภาพมาเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็ให้ดูนะครับน้อยค่อนข้างไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าแสงมันน้อยกว่านี้เนี่ยอาจจะเกิด noise ได้ครับ
สำหรับในเรื่องของสเปคนะครับ ก็จะมาพร้อมกับขุมพลัง Qualcomm Snapdragon 685 นะครับ กับการ์ดจอก็คือ Adreno 610 ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับสำหรับ Redmi Note 13 มาพร้อมกับแรมนะครับ8 GB แล้วก็ความจำภายในตัว 256 GB นะครับ สามารถเพิ่ม micro SD ได้ นอกจากนี้นะครับก็ยังมาพร้อมกับเรื่องของการเชื่อมต่อแบบครบครันไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi 5.0 4G Bluetooth เวอร์ชัน5.1 GPS GPS นะครับ สามารถที่จะนำทางได้ค่อนข้างดี แล้วก็ยังมีช่องเสียบหูฟัง USB Type C มาให้ แบตเตอรี่ขนาดอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไฟสูงสุดอยู่ที่ 33 วัตต์ผ่าน USB Type C แบบนี้นั่นเองครับ
สำหรับในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ ก็เริ่มต้นจากตัวนี้ครับ AnTuTu ครับ Redmi Note 13 นั้นทำได้อยู่ที่ 374,171 คะแนนนะครับ ก็แน่นอนยังคงใช้กราฟิกตัวของ Lite อยู่นะครับ ก็เลยทำให้คะแนนนั้นอาจจะ drop ลงนิดนึงนะครับ ตัวที่2นะครับก็คือนี่ครับ Geekbench 6 Geekbench 6 นะครับ เรากดแค่ 1 ครั้งไม่ได้กดนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาค่อยมาทบทวนกันที่หลัง ขอข้ามไป 3D Mark ก่อน ตอนนี้นะครับ 3D Mark เนื่องจากมันทดสอบไม่ได้นะครับ มันก็เลยจะไม่มีสำหรับในตัวนี้นะครับ จะไม่มีฟีเจอร์ควบคุมเล่นเกมนะฮะ ดังนั้นเนี่ย เวลาเราปัดเนี่ยสังเกตนะครับ มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมนะครับ ก็คือเกมนี้ค่ะ Asaga Legend และก็เกม Genshin Impact กันนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรกันครับ เอาละครับ ตอนนี้เราเข้ามาสู่ในเรื่องของการเล่นเกมกันนะครับ
โดยเราจะเล่น Gesture Control ในตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่นอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นตัว ของ เป็นเกม Genshin นะครับ ซึ่งเราจะปรับเป็นแบบค่า default ของมันนะครับ เพราะเคยปรับที่มันสูงแล้วนะครับ ปรากฏว่าภาพนั้นนะกระตุกเลยนะฮะ เนี่ยครับก็ยังคงเล่นได้อยู่ครับ เพราะว่าแรมของมันนั้นค่อนข้างที่จะให้เยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของ ตัว Physical RAM กับตัวเครื่องนั้นก็ถือว่าค่อนข้างจะจัดการนะครับได้ดีอยู่ CPU นะครับก็อย่างที่ได้บอกไปในสเปคนะครับ ก็ถือว่าสเปคของมันนั้นค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่นะครับ ในตัวนี้ นี่ถือว่าค่อนข้างดีนะฮะราคาเนี่ย ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าณวันที่ถ่ายเนี่ยผมจะไม่รู้นะครับ แต่ คลิปที่จะเป็นตัว Review นะครับ เราจะออนหลังจากวันเปิดตัว1วันนะครับสำหรับมือถือตัวนี้และเริ่มจากตัวนี้เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ตัวที่เหลือเนี่ยจะเริ่มใส่ราคานะครับมาแล้ว แต่ว่ารุ่นนี้ เรา จะใส่ราคามาให้ช่วงท้ายนะฮะ โอ้ย
Huh? No one escapes my sight! If at first you don't succeed.
Attaboy! Let's roll! A bitter pill to swallow.
As a good knight should.
สำหรับการเชื่อมต่อนะครับ ก็รองรับทั้ง 4G นะครับ Wi-Fi 5 นะครับ Bluetooth เวอร์ชันใหม่ แล้วก็ GPS นะครับ การสังเกตในการนำทางนั้นก็ถือว่าโอเค หลายคนบอกว่าเอ้ยถ้าผมเป็นไรเดอร์เอาไปใช้รุ่นนี้ดีไหมก็ถือว่าค่อนข้างดี แต่ว่ากันน้ำ IP54 อันนี้อาจจะต้องระวังเรื่องฝนนะครับ ถ้าไปเข้าฤดูฝนเนี่ยอาจจะต้องมีการหาจุดปิดพวกช่องเสียบหูฟังและก็ USB Type C เอาไว้นะครับ สำหรับในเรื่องของการ ทดสอบความเร็วนะครับ เราทดสอบแค่ Wi-Fi 5 พอว่ามือถือตัวนี้เป็นมือถือ 4G นะครับ ความเร็วที่ได้นะครับ นี่ จากเน็ต1กิกะบิตนะครับ พบว่าความเร็วนั้นถือว่าค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของจุดนี้เนี่ยไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่หรอกครับ เรื่องของความเร็วครับ สำหรับในเรื่องของโหมดจัดการพลังงานนะครับ ในตัว Redmi Note 13 ธรรมดานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบเดียวกันกับมือถือ Xiaomi ทั่วไปนะครับ ก็ยังเป็นระบบประหยัดพลังงานที่มีตัวเลือก 2 ตัวเลือกนะครับ แล้วก็จะมีช่วงของการแสดงผล จะบอกไว้ก่อนนะครับว่าในการใช้งานของเรานะครับ เฉลี่ยการใช้งานอยู่ที่ประมาณเปิดได้ประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็พบว่าแบตเตอรี่เหลือ 50% สำหรับมือถือ 4G ถือว่าอึดนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ต่อมาคือเกี่ยวกับเรื่องของ การดูแลนะครับ ว่าอุณหภูมิแบตเตอรี่เป็นอย่างไรชาร์จไปแล้วกี่ครั้ง แล้วก็ยังมีในเรื่องของการจัดการการชาร์จให้เหมาะสมด้วย แล้วก็มีตัวประหยัดพลังงานตั้งเวลาเปิดปิดได้ด้วยครับ ข้างใน setting ก็จะมีเรื่องของการเร่งนะครับ สมมุติว่าแบตเตอรี่มันอ่อนสุดเนี่ยเราสามารถที่จะเร่งเพิ่มพลังในการชาร์จได้ แต่ว่ากำลังชาร์จไฟสูงสุดของมันอยู่ที่ 33 วัตต์ครับ แล้วก็มีพวกแจ้งเตือน ความผิดปกติในการใช้งาน ก็เรียกได้ว่าโหมดของมันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลย ถือว่าค่อนข้างที่จะเป็นมือถือตัวหนึ่งที่มีความฉลาดในเรื่องของการจัดการพลังงานอยู่พอสมควรเลยครับ
สำหรับ PC Mark ในตัว Redmi Note 13 นะครับ ก็ทำได้ที่ 11 ชั่วโมง 7 นาที ถือว่าทำได้ดีวงเล็บจะบอกว่าดีที่สุดในกลุ่มของมือถือตัว Redmi Note 13 Series ครับ
สำหรับในเรื่องของโหมดจัดการพลังงานนะครับ ในตัว Redmi Note 13 ธรรมดานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบเดียวกันกับมือถือ Xiaomi ทั่วไปนะครับ ก็ยังเป็นระบบประหยัดพลังงานที่มีตัวเลือก 2 ตัวเลือกนะครับ แล้วก็จะมีช่วงของการแสดงผล จะบอกไว้ก่อนนะครับว่าในการใช้งานของเรานะครับ เฉลี่ยการใช้งานอยู่ที่ประมาณเปิดได้ประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็พบว่าแบตเตอรี่เหลือ 50% สำหรับมือถือ 4G ถือว่าอึดนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ต่อมาคือเกี่ยวกับเรื่องของ การดูแลนะครับ ว่าอุณหภูมิแบตเตอรี่เป็นอย่างไรชาร์จไปแล้วกี่ครั้ง แล้วก็ยังมีในเรื่องของการจัดการการชาร์จให้เหมาะสมด้วย แล้วก็มีตัวประหยัดพลังงานตั้งเวลาเปิดปิดได้ด้วยครับ ข้างใน setting ก็จะมีเรื่องของการเร่งนะครับ สมมุติว่าแบตเตอรี่มันอ่อนสุดเนี่ยเราสามารถที่จะเร่งเพิ่มพลังในการชาร์จได้ แต่ว่ากำลังชาร์จไฟสูงสุดของมันอยู่ที่ 33 วัตต์ครับ แล้วก็มีพวกแจ้งเตือน ความผิดปกติในการใช้งาน ก็เรียกได้ว่าโหมดของมันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลย ถือว่าค่อนข้างที่จะเป็นมือถือตัวหนึ่งที่มีความฉลาดในเรื่องของการจัดการพลังงานอยู่พอสมควรเลยครับ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ครับ Redmi Note 13 ธรรมดา หลายคนบอกว่า เอ้ย พี่มือถือในยุคนี้มันต้องมี 5G แล้วที่จริงมันก็ไม่ได้จำเป็นครับสำหรับคนที่ต้องการมือถือระดับ mid range หรือว่า mid to entry level เพราะรุ่นนี้เนี่ยได้ทั้งกล้องนะครับแบบครบเลยไม่ว่าจะเป็นเลนส์มุมกว้าง เลนส์ตัวหลักความละเอียดสูงนะครับ และก็ความจำเยอะ แถมที่สำคัญครับได้ขุมพลัง Qualcomm ด้วยนี่คือ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่ถ้าคุณตัดคำว่า 5G ออกไป คุณก็จะได้สเปคที่เรียกว่าค่อนข้างคุ้มค่าอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าใครอยากเล่น 5G
ติดตามในครั้งหน้าครับ เพราะว่าเราจะมี Redmi Note 13 5G มาให้คุณได้รับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นเรื่องอะไรนะรอติดตามชมในช่อง Bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างนี้ และใน facebook.com/bigblog ครับ